ดาบชูซุย คำว่าชูซุย หรือแปลเป็นไทยว่า สายน้ำแห่งฤดูใบไม้ร่วง ดาบเล่มนี้จะเป็นดาบที่มีน้ำหนักมากกว่าดาบปกติทั่วไปครับ มันจึงเหมาะสำหรับนักดาบผู้ใช้ดาบเดี่ยว ที่ถือดาบสองมือเป็นหลัก ชูซุยจะถูกมอบ ส่งต่อให้กับคนในตระกูลแห่งแคว้นริงโกะ สืบทอดต่อกันมาจนมาถึงมือของชิโมซึกิริวมะ หรืออีกชื่อหนึ่งของเขาก็คือริวมะ the King นักดาบมือหนึ่งของโลกในสมัยที่เขาเคยมีชีวิตอยู่ คือตัวของริวมะเนี่ยเขาเป็นถึงบรรพบุรุษของไดเมียวแห่งแคว้นริงโกะเลยล่ะครับ โดยยังไม่ได้มีการเปิดเผยช่างตีดาบเล่มนี้ครับ แต่ก็สันนิษฐานกันได้ว่าจะต้องเป็นคนที่มีชื่อเสียงแน่ๆ ถึงจะสามารถทำให้ชูซุยเนี่ยกลายมาเป็น1ใน 50 ดาบชั้นเลิศได้ จนในเวลาต่อมาเนี่ยดาบชูซุยเขาก็ได้ถูกเลื่อนขั้นขึ้นมาเป็น1ใน 21 ดาบชั้นยอด ผ่านการใช้งานของริวมะนี่แหละครับ ที่ก็จะผ่านการต่อสู้มานับครั้งไม่ถ้วน สู้กับคนธรรมดา ไล่ไปจนถึงขั้นที่สู้กับมังกรกันเลยทีเดียวครับ จนตัวของดาบได้เปลี่ยน กลายเป็นสีดำ จนกระทั่งได้มาถึงการเผชิญหน้ากันระหว่างโซโล และตัวของริวมะที่เกาะทิลเลอร์บาร์กในการต่อสู้อันดุเดือดเลือดพล่านของทั้งสองคน โซโลก็สามารถคว้าชัยชนะจากริวมะในร่างซอมบี้ไปได้ครับ ซึ่งตัวของริวมะเขาก็ยอมรับในตัวของโซโลเป็นอย่างมาก ผมคิดว่าส่วนหนึ่งเนี่ยก็น่าจะเป็นเพราะว่าตัวของโซโลได้มาปลดปล่อยร่างของเขาจากการควบคุมของเก็กโคโมเรียให้นั่นแหละครับ ซึ่งก็ได้มอบดาบชูซุย ดาบประจำตัวของตัวเองให้ไปเป็นการตอบแทน และโซโลเขาก็ได้ใช้ชูซุยเล่มนี้ไปแบบสะสมกันเลยทีเดียวครับ ทั้งใช้กอบกู้อาณาจักรเงือกนะ ต่อสู้กับพีก้ากอบกู้อาณาจักรเดดโรซาด้วย หลังจากนั้นเนี่ยโซโลเขาก็ได้นำชูซุยกลับไปคืนไว้ที่แคว้นริงโกะตามเดิมครับ เอาจริงๆมันก็ไม่ได้ใช้บ่อยเท่าไหร่เลยนี่นะ <laughs> โอ้โหยังไม่ได้เอาไปสู้กับตัว top ๆเลยนะ